สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมการจารึกประวัติศาสตร์การต่อสู้ของมวลมนุษย์ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าเป็นการโอบล้อมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ของมวลมนุษย์เลยนะครับ หรือว่า The Largest Encirclement of History เหตุการณ์นี้เองได้เกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นการต่อสู้กันระหว่างเยอรมันนาซี และทางกองทัพแดงของสหภาพโซเวียต อย่างที่เรารู้กันเนี่ยนะครับ เยอรมันเนี่ยได้ทำการเปิด Operation Barbarossa และได้เข้าโจมตีโซเวียตอย่างไม่ทันตั้งตัว เยอรมันได้ขนทหารมากกว่า สาม ล้านคนและยุทโธปกรณ์อีกมากมาย หมายจะพิชิตโซเวียตให้จงได้ ในช่วง สอง เดือนแรก โซเวียตนั้นได้พ่ายแพ้อย่างย่อยยับ และทางกองทัพเยอรมันก็ได้สร้างความคืบหน้าอย่างไม่น่าเชื่อ ดินแดนแห่งสหภาพโซเวียตได้ถูกกองทัพอินทรีเหล็กยึดครองเข้ามาอย่างง่ายดายและในตอนนี้พวกเขาต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับปีกของกองทัพของพวกเขา ซึ่งเยอรมันเองเนี่ยก็แบ่งกองทัพเป็นกองทัพหลักๆเนี่ยนะครับผมอยู่ สาม ส่วนก็คือตรงกลาง แล้วก็ทางเหนือทางใต้ครับ ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมเยอรมันก็ได้ส่งทหารเนี่ยจากตรงกลางที่สามารถยึดได้เร็วมากๆเลยไปช่วยทางใต้แล้วก็ทางเหนือนะครับ ซึ่งความคิดนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้จะถูกใจนายทหารทุกคนในเยอรมันหรอกนะครับ ในสายบัญชาการเนี่ยก็มีคนคัดค้านอยู่บ้าง แต่โดยรวมเนี่ยนะครับผมมันเป็นคำสั่งจากฮิตเลอร์ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสุดท้ายก็ต้องทำตามท่านผู้นำอยู่ดี กองทัพส่วนกลางนั้นได้เดินทางขึ้นไปข้างบน เพื่อส่งกำลังสนับสนุนในการช่วยกองทัพจากทางเหนือในการยึดเมืองเลนินกราด และลงมาข้างล่างเพื่อภารกิจที่จะพิชิตดินแดนตรงยูเครนให้จงได้ ซึ่งถ้าหากทางกองทัพเยอรมันเนี่ยพิชิตดินแดนตรงยูเครนได้นะครับผมก็จะทำให้เยอรมันนั้นเข้าใกล้กับแหล่งน้ำมันในเทือกเขาคอเคซัสมากขึ้น และด้วยความช่วยเหลือจากกองทัพกลางนี้เองก็ทำให้กองทัพส่วนใต้หรือว่า Army Group South นั้นมีขนาดที่ใหญ่มากๆ แล้วก็รวมไปถึงมีทหารเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมพวกเขาเนี่ยประกอบไปด้วยกองพลทหารราบ ยี่สิบห้า กองพล กองพลยานเกราะอีก เก้า กองพล และมีขุมกำลังทั้งหมดเนี่ยตีเป็นคนแล้วประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น นาย และเมื่อได้กำลังเสริมมาแล้ว Army Group South นั้นก็ไม่มีอะไรต้องรออีกต่อไป พวกเขาจะต้องทำภารกิจที่พวกเขาได้รับมาให้จงได้ นั่นก็คือการพิชิตยูเครน พวกเขาได้เริ่มเคลื่อนทัพเข้าประชิดกรุงเคียฟในทันที ซึ่งก่อนจะถึงกรุงเคียฟนั้น ก็จะมีอีกเมืองนึงนั้นคอยขวางกั้นพวกเขาอยู่ นั่นก็คืออูมานนั่นเองครับ อูมานเองเนี่ยก็ได้ถูกกองทัพเยอรมันปิดล้อมเอาไว้แล้วนะครับผมกลายเป็นเหมือนวงกลมเล็กๆที่ถูกล้อมเอาไว้ อยู่ใกล้กับอีกแนวรบหนึ่งก็คือแนวรบของกรุงเคียฟ ที่มีการตั้งแนวรบยาวมากๆ แล้วก็คอยป้องกันแม่น้ำดานิเปอร์เอาไว้ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ช่วงของการต่อสู้นี้เองเนี่ยขอมาพูดถึงเรื่องการออกเสียงภาษาเยอรมันซะหน่อยนะครับผมไหนๆก็เคยเรียนเยอรมันกันมาตั้งสามปีแล้วนะครับ คือผมจะบอกว่าในคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงประสิทธิภาพของกองทัพเยอรมันเนี่ยเราอาจจะอ่านผิดไปหน่อยนึงนะครับคือผมมารีบมากแล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าแบบมันอ่านว่ายังไงก็เลยอ่านภาษาอังกฤษไป กองทัพเยอรมันเนี่ยในคลิปที่แล้วผมอ่านว่าเวอร์มักนะครับผมซึ่งอันเนี้ยผมก็เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนที่เป็นยูทูบเบอร์ฝรั่งอ่ะเขาอ่านกันนะครับก็เหมือนอารมณ์แบบว่าอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ถ้าจะอ่านตามแบบหลักภาษาเยอรมันจริงๆเนี่ยนะครับผมต้องอ่านว่าแวร์มักนั่นเองนะครับอันนี้ก็มาบอกไว้ก่อนว่าถ้าเรียกให้ถูกจริงๆนะแวร์มักแต่ถ้าจะเรียกว่าเวอร์มักเนี่ยก็ได้เพราะผมก็เห็นหลายๆคนก็เรียกกันมันเป็นเหมือนภาษาอังกฤษซะมากกว่าแบบคนที่ไม่ได้สนใจภาษาเยอรมันอะไรเนี่ยแต่ถ้าจะเอาอ่านให้ถูกจริงๆนะแวร์มักนะครับผมโอเคตัดจากช่วงเกร็ดความรู้นะครับเรากลับเข้ามาสู่ช่วงการต่อสู้เลยดีกว่าสถานการณ์เนี่ยอาจทิ้งท้ายเอาไว้ที่กองทัพ Army Group South เนี่ยนะครับผมกำลังเข้าตียูเครนถูกไหมโดยติดอูมานอยู่นะครับผมแล้วก็จะเข้าตีกรุงเคียฟซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าแนวรบเนี่ยมันจะยาวแบบนี้อูมานเนี่ยเป็นเหมือนจุดเดียวในแบบฝั่งของเยอรมันเฉยๆนะครับผมแต่เอาเป็นว่าในอูมานเนี่ยบอกกันเลยว่าถึงแม้ว่าจะถูกล้อมเอาไว้ได้แล้วอะพวกเขาก็สู้ขาดใจเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายเนี่ยแม้ว่าจะสู้ขาดใจขนาดไหนนะครับพวกเขาก็ไม่อาจเอาชนะกองทัพของเยอรมันได้และอูมานก็เลยล่มสลายลงในความพ่ายแพ้ของโซเวียตในครั้งนี้พวกเขาได้สูญเสียทหารไปกว่า สองแสน นายซึ่ง หนึ่งแสน นายครึ่งแรกเนี่ยถูกฆ่าหรือไม่ก็บาดเจ็บจนสู้ไม่ไหวนะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ถูกจับมาและเมื่อเสียอูมานไปก็ทำให้ทหารเยอรมันเนี่ยดันกองทัพแนวรบต่อเข้ามาจนถึงแนวแม่น้ำได้สำเร็จและเมื่อถูกดันมาขนาดนี้เนี่ยนะครับผมถ้ามองกันในภาพใหญ่ๆเนี่ยมันก็คงจะแทบจะชัดเจนมากๆแล้วว่ายังไงซะสหภาพโซเวียตก็ไม่สามารถรักษายูเครนเอาไว้ได้ภารกิจในการปกป้องยูเครนเอาไว้แทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ทุกอย่างได้ล้มคลือลงในทันทีแต่ทางโซเวียตนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้หลังจากที่ทางเยอรมันเนี่ยดันแนวรบมาได้จนถึงริมแม่น้ำนะครับทางตัวของนายพลมิคาอิลเคียโปนอสได้สามารถตั้งแนวรับที่แข็งแกร่งอยู่อีกฟากฝั่งของแม่น้ำเอาไว้ได้สำเร็จแต่การป้องกันนั้นก็ใช่ว่าจะป้องกันได้ทุกส่วนเพราะว่าแม่น้ำดานิเปอร์เองเนี่ยมันก็ยาวมากๆตัวของเคียโปนอสเองเนี่ยตั้งแนวรับเอาไว้อยู่ที่แนวแม่น้ำที่ลงมาจากกรุงเคียฟทางใต้เนี่ยสามารถป้องกันเอาไว้ได้ยันอยู่แต่กลายเป็นว่าในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหากองทัพด้านบนทางเหนือของกรุงเคียฟเองกลับพลาดพลั้งและทำให้กองทัพเยอรมันสามารถข้ามแม่น้ำดานิเปอร์มาได้สำเร็จและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการล้อมกรุงเคียฟซึ่งกรุงเคียฟเองนะตอนนี้เจอแนวรบจากด้านตะวันตกอยู่แล้วนะครับผมคราวนี้เองเนี่ยข้ามแม่น้ำดานิเปอร์มาได้ก็แปลว่าทางเหนือเองเนี่ยก็โดนล้อมไปแล้วเช่นกันตัวของเคียโปนอสเองเนี่ยรู้ดีนะครับผมถึงแม้ว่าตอนนี้ทางใต้จะยังกันเอาไว้ได้แต่ชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงนั้นมันกำลังจะมาถึงตัวของเขารู้ดีว่าอีกไม่นานยังไงกรุงเคียฟเนี่ยก็ต้านไม่อยู่อย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วตัวของเคียโปนอสได้ตัดสินใจติดต่อไปหาสายบัญชาการเพื่อขอถอนทัพออกจากกรุงเคียฟในทันทีแต่ดูเหมือนว่าจะถูกปฏิเสธออกมาและตัวของสตาลินก็ได้สั่งคำสั่งมาด้วยตัวเองว่าไม่ว่าด้วยอะไรตัวของเคียโปนอสจะต้องป้องกันกรุงเคียฟเอาไว้ให้ได้และเมื่อได้รับคำสั่งตรงมาจากท่านผู้นำเนี่ยก็คงไม่มีทางที่จะปฏิเสธได้นะครับทำให้สุดท้ายแล้วก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องสั่งให้ทหารเนี่ยสู้จนตัวตายทำยังไงก็ได้ให้ปกป้องมหานครเคียฟที่เป็นมหานครสำคัญมากๆของยูเครนและรวมไปถึงเป็นมหานครแห่งประวัติศาสตร์เอาไว้ให้จงได้ การต้านทานนั้นยังคงทำได้แต่ดูเหมือนว่ารอยร้าวเนี่ยมันจะเริ่มแตกขึ้นเรื่อยๆแล้วหลังจากที่โดนกดดันจากด้านเหนือแล้วก็ด้านตะวันตกมายาวนานสุดท้ายแล้วนะครับผมในช่วงสิ้นเดือนสิงหาตัวของไฮสกูดาเรียนนายพลของเยอรมันได้พากองทัพที่ประกอบไปด้วยกองพลทหารราบและกองพลรถถังสามารถข้ามแม่น้ำดนีเปอร์ด้านบนได้สำเร็จจากการที่กองทัพเยอรมันได้อ้อมไปไกลกว่าเดิมตอนแรกเนี่ยกองทัพของโซเวียตอ่ะกันหนาแน่นมากๆทางเหนือถูกไหมเยอรมันรู้ดีว่ายิ่งเดินทางไปเหนือแบบขึ้นตรงไปเรื่อยๆไกลไปเรื่อยๆเนี่ยการป้องกันอ่ะก็ยิ่งเบาบางลงนะครับกองทัพเนี่ยมัน concentrate กันอยู่ตรงแนวรบใกล้ๆกรุงเคียฟเพราะฉะนั้นก็แค่เดินทางให้ไกลกว่าเดิมแล้วก็บุกตีฝ่าเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่หารู้ไหมนะครับว่าการโจมตีกองทัพจากทางเหนือจริงๆเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับผมเพราะตัวของเคียโปนอสเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเยอรมันจะต้องทำแบบนี้ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมได้สั่งให้มีการต่อสู้อย่างดุเดือดเพื่อป้องกันทางเหนือเอาไว้ให้ได้และดูเหมือนว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เองเนี่ยก็จะมีความสำเร็จของทางโซเวียตเกิดขึ้นอยู่บ้างโดยพวกเขาเนี่ยสามารถชะลอการบุกกองทัพของกูเดเรียนด้วยวิธีการรบแบบกองโจรทำให้กองทัพเยอรมันเนี่ยเดินทางได้ช้าลงมากแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมมันก็ต้องแลกมาด้วยความเสียหายกับกองทัพที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยการป้องกันและการโจมตีเยอรมันในครั้งนี้นะแลกมาด้วยจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนมากท้ายเนี่ยแผนการของเยอรมันก็เป็นไปได้อย่างที่พวกเขาหวังจริงๆแนวรับของโซเวียตได้แตกพ่ายแต่แม้ว่าแนวรับทางเหนือเนี่ยจะแตกพ่ายแต่แนวรับทางใต้เองก็ยังคงสามารถป้องกันเอาไว้ได้อย่างแข็งขันแต่ดูเหมือนว่าข่าวร้ายเนี่ยนะครับผมจะมาสู่เคียโปนอสในวันที่สิบสองกันยาความหวังของเขาได้สูญสิ้นเมื่อเขาได้รู้ว่าทางใต้เองกองรถถังของเยอรมันก็แอบข้ามแม่น้ำดนีเปอร์มาได้สำเร็จแล้วและเมื่อกองรถถังของเยอรมันที่โหดมากๆเนี่ยข้ามมาได้จากทั้งทางเหนือแล้วก็ทางใต้พวกเขาเองมีจุดประสงค์ที่ง่ายนิดเดียวแค่พวกเขาต้องเดินทางมาเจอกันการล้อมกรุงเคียฟก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเมื่อสถานการณ์ย่ำแย่ขนาดนี้ก็ต้องรีบติดต่อหาสตาลินในทันทีเพื่อขอถอนทัพออกมาไม่อย่างนั้นกองทัพในกรุงเคียฟเนี่ยได้ถูกล้อมเอาไว้อย่างแน่นอนครับแต่กลับกลายเป็นว่าตัวของสตาลินนั้นก็ไม่อนุญาตให้ถอยและได้ทำการเปลี่ยนผู้บัญชาการทำให้ผู้บัญชาการสูงสุดในฝั่งของยูเครนของทางโซเวียตนั้นกลายเป็นตัวของซิมิยอนทิโมเชนโกแต่ณตอนนี้หลายๆคนถ้าดูกันอยู่อ่ะก็คงจะเห็นอยู่แล้วถูกไหมว่าสถานการณ์เนี่ยมันเคลียร์ขนาดไหนนะครับไม่ว่าโซเวียตจะเปลี่ยนนายพลไม่ว่าโซเวียตจะเอาอะไรก็ตามมาเนี่ยพวกเขาไม่มีทางที่จะหยุดกองทัพเยอรมันได้เลยถึงอย่างนั้นก็ดีเนี่ยกองทัพโซเวียตก็ยังต่อสู้แบบกัดฟันสู้ตัวตายก็ยอมนะครับผมการบุกเข้ามาเพื่อปิดล้อมกรุงเคียฟของเยอรมันได้เจอกับอุปสรรคมากมายและหนึ่งในการต่อสู้สำคัญก็คือสมรภูมิแห่งลุปนี่ที่ได้สู้กันในเมืองแล้วก็ทางทหารโซเวียตเองเนี่ยก็สู้กันแบบดุเดือดมากๆใช้ทั้งโมโลทอฟระเบิดไฟอะไรต่างๆเนี่ยในการชะลอกองทัพเยอรมันแต่แน่นอนนะครับแม้ว่าจะชะลอได้ดีสามารถต้านทานกองทัพเยอรมันไว้ได้แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่อาจต้านทานได้ไหวกองทัพแดงนั้นต้องล่นถอยหนีมาทำให้พวกเขาเสียลุปนี่ไปและเมื่อเสียลุปนี่ไปก็เป็นเหมือนจุดจบแล้วนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้กองทัพทางตอนใต้ของเยอรมันและกองทัพทางตอนเหนือที่บุกเข้ามาได้มาเจอกันที่เมืองรุกวิซ่าและเมื่อการเจอกันครั้งนี้ได้สำเร็จเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่า การปิดล้อมกรุงเคียฟนั้นได้สมบูรณ์แล้วกองทัพเยอรมันได้โอบล้อมกรุงเคียฟเอาไว้ได้สำเร็จภายใต้แนวรบของพวกเขาทำให้กองทัพโซเวียตจำนวนมากมายมหาศาลต้องถอยร่นหนีออกไปและทิ้งกองทัพถึงสี่กองทัพเอาไว้ภายใต้อาณาเขตของกรุงเคียฟและด้วยความตลกร้ายนะครับผมหลังจากที่ขอที่จะถอยออกมาอยู่นานเนี่ยพอโดนล้อมได้สำเร็จเท่านั้นแหละคำสั่งให้ถอยก็ถูกอนุมัติแต่ตอนนี้มันจะไปถอยได้ยังไงเลยครับผมก็ถูกล้อมเอาไว้ได้แล้วนี่กองทัพโซเวียตประมาณ ห้าแสน คนได้ติดอยู่ท่ามกลางกองทัพเยอรมันที่กำลังลุกคืบเข้ามาตอนนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกแล้วจะหนีก็หนีไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องสู้จนตัวตายเหรอวะเยอรมันจะมายึดเคียฟใช่ไหมต้องทำให้พวกมันเนี่ยชดใช้ให้มากที่สุดเท่าที่พวกมันจะเป็นไปได้แต่ในวันที่ สิบแปด กันยาการเริ่มบอมกรุงเคียฟก็ได้เริ่มต้นขึ้นลูฟวัฟเฟอร์กองทัพอากาศนั้นได้บุกเข้ามาและถล่มกรุงเคียฟด้วยระเบิดที่หมายว่าจะทำให้กรุงเคียฟนั้นถูกทำลายจนกลายเป็นเถ้าถ่านตลอดช่วงเวลาการล้อมลูฟวัฟเฟอร์ได้ทิ้งระเบิดไปมากกว่าหนึ่งล้านสองแสนปอนด์ในการถล่มกรุงเคียฟในครั้งนี้ในขณะเดียวกันนี้เองกองทัพเยอรมันก็ลุกคืบเข้ามาเรื่อยๆแต่กองทัพโซเวียตก็สู้ได้อย่างขาดใจแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับมีบางจุดเนี่ยพยายามที่จะตีฝ่าวงล้อมออกไปแต่สุดท้ายมันก็ไม่สำเร็จเหมือนกับลูกบอลที่เด้งกับผนังกลับมาสุดท้ายแล้วเหล่าทหารเกือบ ห้าแสน นายก็ค่อยๆแตกพ่ายกันไปและโซเวียตเองเนี่ยก็สู้เรื่อยๆนะครับแม้ว่ากรุงเคียฟเนี่ยจะค่อยๆถูกยึดไปแต่แม้ว่าจะถูกยึดได้พวกเขาก็ฝากของขวัญที่แสนเจ็บแสบเอาไว้ให้กับเยอรมันโดยเยอรมันเนี่ยก็ได้เข้ามายึดตึกต่างๆและตั้งศูนย์บัญชาการขึ้นมาในกรุงเคียฟแต่หารู้ไหมนะครับว่าทางฝั่งของโซเวียตเองเนี่ยได้วางกับดักเอาไว้หมดแล้วเมื่อพวกเขาหนีออกไปจากเมืองแทนที่จะทำลายเมืองอย่างกลยุทธ์ผลาญภพที่ทำให้กองทัพของเยอรมันเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ถูกไหมอันนี้ให้เข้าไปอยู่เลยแต่เข้าไปอยู่เท่านั้นแหละนะครับผมหลังจากที่ยึดมาได้เนี่ยก็ได้เกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นซึ่งก็ได้ฆ่าเจ้าหน้าที่ทหารเยอรมันไปมากมายนับได้ว่าเป็นการแก้แค้นที่โคตรแสบเลยแต่มันก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับผมแม้ว่ากองทัพจะแตกพ่ายจนไม่เหลือกระบวนทัพแล้วพวกเขาก็ยังคงสู้ต่อแบบกระจัดกระจายสู้กันแบบกองโจรในตอนนั้นอุดมการณ์ต่อสู้เพื่อแผ่นดินแม่ของโซเวียตแข็งแกร่งสุดๆทำให้การต่อสู้นี้นั้นแม้ว่าเยอรมันสุดท้ายจะสามารถเอาชนะมาได้และกลายเป็นการล้อมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความเสียหายที่มากมายสุดท้ายแล้วนะครับทหารโซเวียตจำนวนประมาณเกือบ ห้าแสน นายเนี่ยหนีออกมาได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนตัวของเคียโปนอสได้ตายในระหว่างการต่อสู้แต่โชคยังดีที่ตัวของทิโมเชนโกและตัวของนิกิต้าคูเชฟสามารถหนีออกมาจากการปิดล้อมได้สำเร็จแต่อย่างที่บอกไปว่าการต่อสู้นี้เนี่ยมันป้องกันกันอย่างยาวนานแล้วก็ป้องกันแบบขาดใจทำให้บทสรุปแล้วเนี่ยนะครับผมตั้งแต่การเริ่มปิดล้อมเลยกว่าจะปิดล้อมได้สำเร็จกว่าที่จะจัดการทุกอย่างได้ทางโซเวียตเนี่ยสูญเสียทุกอย่างไปมากย่อยยับแบบย่อยยับสุดๆไปเลยสี่กองทัพของพวกเขาได้ถูกทำลายลงอย่างสิ้นซากและสูญเสียกำลังพลไปประมาณ เจ็ดแสน นายในการบุกครั้งนี้ของเยอรมันแต่สิ่งที่โหดร้ายกว่านั้นกำลังจะมาถึงเพราะว่าหลังจากการปิดล้อมกรุงเคียฟนี้เองก็ได้มีการบุกเข้าไปในกรุงเคียฟและจัดการฆ่าชาวยิวที่อยู่ในนั้นจำนวนมากมีชาวยิวหลายหมื่นคนไม่ว่าจะเป็น เด็กผู้หญิงคนแก่และรวมไปถึงผู้ชายได้ถูกฆ่าตายจนหมดสิ้นยังไม่หมดแค่นั้นเหล่าประชากรในเมืองก็ยังถูกฆ่าตายไปมากมายและรวมไปถึงถูกจับมาเป็นทาสและมีอาชญากรรมสงครามเนี่ยได้ถูกก่อขึ้นในเหตุการณ์นี้แบบที่เราเนี่ยไม่สามารถตามได้เลยว่ามันเกิดขึ้นเยอะขนาดไหนในอนุสรณ์สถานที่รำลึกถึงความตายที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นได้บอกเอาไว้ว่ามีชาวยิวประมาณ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสน คนได้ถูกฆ่าตายในเหตุการณ์นี้แต่ทุกอย่างก็ใช่ว่าจะเป็นความพ่ายแพ้ของโซเวียตหลังจากการที่เยอรมันเนี่ยได้ยึดกรุงเคียฟกว่าจะยึดได้สำเร็จมันใช้เวลานานถูกไหมทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเจอกับสภาพอากาศที่โหดร้ายในช่วงที่เปียกมากๆของรัสเซียทำให้พวกเขาเนี่ยต้องช้าลงไปอีกและความช้าของเยอรมันเนี่ยแหละการ delay การบุกออกไปจะเป็นสิ่งที่กลับมาทำร้ายพวกเขาซะเองและนอกจากนี้จากการโจมตีในครั้งนี้ทางโซเวียตเนี่ยก็ยังได้เวลาในการจัดกระบวนทัพขึ้นมาใหม่และรวมไปถึงได้เรียนรู้วิธีการต่อสู้ของเยอรมันทำให้ในเวลาต่อมาการสวนกลับของโซเวียตนั้นทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยกับจำนวนคนมากมายที่สูญเสียไปแต่สุดท้ายเพื่อปกป้องแผ่นดินแม่ไม่ว่าจะต้องเสียกำลังพลไปแค่ไหนโซเวียตก็ยอมแลกมาได้และนี่ก็คือเหตุการณ์ Encirclement of Kiev หรือว่าการปิดล้อมกรุงเคียฟที่ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์การล้อมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ของมวลมนุษย์หากท่านผู้ชมอยากได้แนวรบไหนสมรภูมิไหนในสงครามโลกครั้งที่สองอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Battle of Humankind ถ้าท่านผู้ชมคนไหนเซียนสงครามโลกครั้งที่สองนะอยากจะมาเสริมข้อมูลตรงไหนเนี่ยก็มาได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้เราก็เล่ากันแบบสรุปสรุปมาเนาะถ้าขาดตกบกพร่องไปตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ตรงนี้ด้วยหรือว่าพูดผิดตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับคลิปนี้เองเนี่ยทำมาเพื่อเป็นเนื้อหาความรู้มีเจตนาในการที่จะเผยแพร่ประวัติศาสตร์สงครามแล้วก็อาจจะเป็นบทเรียนต่างๆเนี่ยให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับก็หวังเหลือเกินว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ความบันเทิงกับทุกคนนะครับผมแล้วก็ฟังเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยแน่นอนต้องบอกเอาไว้อยู่แล้วว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็มีความเพี้ยนไปบ้างในบางส่วนถึงแม้ว่าประวัติศาสตร์ยุคใหม่เองจะมีความตรงกว่าประวัติศาสตร์ยุคเก่าขึ้นมากแล้วแต่ก็อย่าลืมที่จะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ